มาใส่ปุ๋ยเพิ่มให้กะหล่ำปลีเราจ้า ปลูกกะหล่ำปลีใส่กะละมังไว้ ชุดนี้อายุสองเดือนจ้า กำลังงาม ปุ๋ยที่ใช้ก็สิเป็นขี้หนูจ้ารอบนี้ รอบที่แล้วสิใส่เป็นขี้งัว ฝนเริ่มห่างห่างแล้วจ้ะ เลยเอาขี้หนูมาใส่ลองเบิ่ง ใส่กะละมังละสองกำสามกำจ้ะ ปลูกกะละมังละสองต้น ถ้าผู้สิปลูกก็แนะนำให้ปลูกกะละมังละต้นก็พอเด้อจ้า เพราะว่าต้นมันใหญ่ขึ้นแรงมันแน่นกันแล้วจ้ะ ต้องมาริใบมันออกถิ้มจ้ะ ใส่หมู่ปลูกลงดินให้นำ หมู่ปลูกลงดินก็ปลูกโดนเติบแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ทันไปไสมาไสอยู่จ้ะ บ่ทันกล้าใส่ อั่น ปุ๋ยคอกให้หลาย ย้านมันเปื่อย ต้นหอมคือกันจ้ะ นี่ฝนเริ่มห่างห่างก็เลยเอามาใส่เบิ่งลองเบิ่งจ้ะ บำรุงเอาก่อน บักพริกในกระถาง ใส่ขี้หนูให้คือกันจ้ะ ต้นหอมก็ลองใส่ให้เบิ่ง เทื่อเพิ่นบ่เปื่อยถิ้มเบิด ไผมีฝุ่นหยังก็ใส่ได้เบิดเด้อจ้า ขี้งัว ขี้หมู ขี้ไก่ ใส่ได้เบิดจ้า ช่วงต้นใหญ่ใหญ่นี่ใส่อัดไปหลายหลายเลยจ้ะ จั่งสิหัวใหญ่ดี บำรุงต้นให้งามงาม กะหล่ำก็สิหัวใหญ่จ้ะ แต่ว่าต้องรดน้ำให้หลายหลายคือกันเด้อจ้ะ ปลูกต้นคู่ก็จอดกันแล้ว อีกเดือนครึ่งก็ได้กินจ้ะ กะหล่ำ สามเดือนครึ่งอายุเพิ่น ถ้าอากาศหนาวหนาวก็สามเดือนเต็มจ้ะ เริ่มห่อแล้ว